ไม่ต้องคีบหรอกเอามือเหอะเนี่ย จับ
ให้ถึงปากเขาสิลูก
แครอทเอาแครอท จับปลายปลายจับปลายปลาย จับปลายปลาย
นาราให้ฝั่งนี้สิลูกฝั่งนี้ก็มีนะ เนี่ยนาราเนี่ยสามเนี่ยสีน้ำตาลหิวอยู่นะ เนี่ยนาราเขามาขอแล้วลูกเนี่ยเขามาขอ เนี่ยเขามาปีนขอเนี่ยนารามาให้เขาเร็ว ไปลูกป่ะ
ไม่ใช่ลูกมันไม่เหมือนแบบนั้น ไม่กินอ่ะ
นี่ไงปลาสีดำกินไหมมาแล้วเห็นไหม จุบจุบ <laughs> อ่าลูกให้ปลากินสิลูก นี่ไงสีส้มมาขอแล้วสีเหลืองมาขอแล้ว สนุกไหมคะ เขากินเขากินใหญ่เลยนะ หมดยังคะ มามามา ไม่ได้เอาเอาเอายื่นให้ปลาเขาดูดดูดลูก อ่าอย่างนั้นแหละ โอเคหมดแล้วไปคืนพี่เขาลูก มามาพ่อทำให้ อ่าไปให้แม่ล้างมือก่อน นาราดูอะไรคะ <laughs>
นี่มันเกิดอะไร
เวลานำสิไปไหน
ตัวอะไรคะ ตัวอะไรนะ นกยูง นาราไม่นั่งกับยายเหรอ ตัวอะไรเนี่ยลูก ตัวอะไรคะ
มานั่งกับยายมา เล็บมันไม่เจ็บไหลเดี๋ยวบอกให้มานั่งกับยาย
อุ้ยทำไมมันปีนมาถึงบนนั้นน่ะ
ตัวไหน
นู่น ขอบนู่นนู่นนู่นฝั่งนู้น นู่นนู่นนู่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ มันจะหลุดไหมน่ะ
มานั่งกับยาย
นารานั่งกับยายไหม
แม่จะได้ไม่เมื่อยแม่จะได้ไม่เจ็บคอ
มีสองตัว โอ้ เก่งจังเลย มีสองตัวเนาะ
ตัวอะไรตัวอะไร นี่คือตัวอะไร
ตัวอะไรลูก
เก่งนะหนีเที่ยวอ่ะ
อีกตัวนึงก็จ้องหาทางหนี
ตัวอะไร
กบลายหินอ่อน
กบต้นไม้อะไรเนี่ยโอ้ ครับครับ ครับครับ ยายดูว่าไอ้ตัวหินที่มันประกอบครับเขาเรียกกระดัง ตายเป็นเนี่ยมันก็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 
โอเคไหม
ไม่รู้ว่า
นาราชอบไหมคะ
เป็นตัวเป็น
นารากลัวงูไหม หรอ นาราชอบงูเหรอลูก
กลัวมันเถอะ
งูสามเหลี่ยมเลยนะลูก เป็นงูสามเหลี่ยมนาราไม่กลัวเหรอ งูอะไรคะลูก งูอินโดนีเซียเหรอ
อันนี้งูอันตรายนะลูก งูจงอางงูอันตรายนะลูก ทำไมอ่ะ
โอ้หนูมาแล้ว
อะไร
อะไรเหรอ อ่ะเอาลูกไปไหนน่ะ นาราไม่กลัวเหรอคะ
อยู่ข้างในเข้าไปอยู่ข้างในกับเขาเหรอ
นาราไม่กลัวเหรอลูก พ่อยังไม่กล้าจับเลยนะลูกเอ้ย <laughs>
ของโปรดนารา
ไม่กลัวเหรอลูก
ไม่กลัว
ไม่กลัวจริงเหรอ
กลัวจริงไม่ปลอม ไปหย่อนค่าค่าอาหารงูหน่อยเร็ว เราจะได้เฮงๆแล้ว โอเค
โอเค
มามานั่ง เฮ้ยนั่งก่อน
อ้าย <laughs> ชอบเหรอคะ
เห็นป่ะไม่กลัวจริงที่กลัวกลัว
ไอ้ที่กลัวควรจะกลัวหนูไม่กลัวนะลูกไอ้ที่ไม่ควรจะกลัวหนูกลัว
ไอกระต่ายหนูกลัวจังเลยแต่ทำไมตัวงูหนูไม่กลัวลูกหนูกลัวกระต่ายไหม ไม่กลัวแล้วเหรอโอเคอุ้ยดูค่อยเป็นนมแพ้ลูกไปให้นมแพ้ไหม
นี่หัวหน้า นี่คือหัวหน้า
อันนี้สตาฟปะ เอาไม่
สตาฟอะไรขยับได้ขนาดนั้น
ขยับได้ด้วย
สตาฟอะไรล่ะขยับซะขนาดนั้น
แม่อุ้มเหรอ
ไม่ต้องอุ้มหรอกไม่ต้องอุ้มดู
มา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  แต่
จับไม่ได้นะคะอันนี้ห้ามจับนะลูก
ไม่ได้นะลูก ไม่ได้มันเป็นทุกข์นะลูก
ดูได้อย่างเดียวนะห้ามจับนะ เขาผูกไว้ไหมเหมือนไม่ได้ผูกอะไรเลย
ไม่ได้ผูกไม่ได้ผูกเขาเกาะไว้เฉย
อืม
กลัวมันกระโจนใส่อะไร
ๆไม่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  สัตว์พวกนี้ต้องโดนเหมือนแบบคุ้นเคยกับการแบบ โชว์แบบนี้แล้ว ถ้านอนอยู่เอาไปดู
ไหน
นาราให้อาหารหมาไหม
ไหนอ่ะ
ไปไปไปพ่อฮะ
อันนี้เดี๋ยวแม่ให้
ควายเผือกด้วย ใช่ไหมนี่เรียกควายเผือกเนาะ
อาปู
อ่ะลูก ให้ห่างห่างอย่างห่างห่วง ไม่ต้องไม่ต้องอ่ะซื้อ ซื้อเร็วพี่ม้ารออยู่
ให้พี่มายื่นให้พี่มา
อ่า
โอ้ยจะถึงไหมเนี่ยชีวิต เดี๋ยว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 
อือ
ไหม
ให้พี่ควายด้วยไหม
นี่ไงสีขาว
ให้พี่ควายไหมคะ
ให้พี่ควายเหรอควายกินได้ไหมคะ มา มา มาอี มากินหญ้าด้วยนะ ไม่กลัว
แล้วเราจับสิลูกพ่อถ่ายรูปให้
จับพี่ควายหนีแล้วเลย
พี่ควายหนีเลย
เอองูเธองูเธอไม่กลัวแต่เธอกลัวควายเนี่ยนะไม่เข้าใจ
แล้วเราจับสิลูก โอเคน่ารักนะเขาน่ารัก
น่ารักด้วย งูน่ารักกว่า
นารามีลิงชิมแปนซีด้วยนะลูกไปดูชิมแปนซีไหม
ควรกลัวไม่กลัว ไม่ควรกลัวไม่กลัว
เนี่ยสตาฟอยู่
อ่ะไป
ไม่ควรกลัวไม่กลัวถ้าไม่ควรกลัวจะกลัว
นาราบอกงูน่ารักนะไม่กลัว
กอริลล่าไม่ใช่ลูกมันคือชิมแปนซี นี่ไหนตัวอะไรเดี๋ยวเดินไปดูเร็ว ตัวอะไรอ่ะจับนะหนูเดินไปดูนะตัวอะไร จับไม่ได้ใช่ ตัวอะไรอ่ะแม่นะชื่อก่อน
นี่ชื่อมันอยู่นี่ ลีเมอร์
ชื่ออะไรนะ
ตัวลีเมอร์
ลีเมอร์
ลีเมอร์ลูก
มามานั่งกับยายมา
ไปดูข้างนอกกันไปมีอะไรไปฝากพี่ลี่บ้างปะ ไป ออกข้างนอกประตูนู้นเลย
เวลาเราสวยๆมาให้ไม่เอา อะไร
ไม่เอาหนูจะเลี้ยงจะเลี้ยงหนูใช่ไหม
ไม่เอา
ใช่ไม่ใช่ให้ดู
อ๋อ
ไม่ชอบ
เฮ้ย
เมื่อก่อนเลี้ยง
นาราตัวอะไรคะลูกนารา นารานี่อะไรลูกข้างหน้าหนูเนี่ย
นี่นี่นี่ นี่อะไรไหนกู ไหนป่ะ
สิงโต นี่นี่อะไรคนนี้เขาเรียกอะไร นี่กระรอก
ตัวนี้โซนลูก
อันนี้ฟันเลยปลอมเหรอ
ไม่น่าใช่ปอมนะแม่
ฮะ
ก็มันไม่กลัว
ไม่กลัว เวลางูเข้าไปบ้านมันไม่กลัวมันไปได้เข้าจะยุ่ง
ไม่กลัวหรอกไม่เหมือนกัน
สีแดงสวยเชียว
นี่สีอะไร นี่ก็สีดำเลย นี่
ดูปลาปลาไหม
คะเสียใจยังคะ
โอ้โหตัวเบอเริ่มเลยลูก
ปลาสีส้มด้วยใช่ ฮะ ปลาจะลงไปในน้ำเหรอ ปลาเหรอ ลงไปอยู่กับพี่ยักษ์นะ พอปะ ไม่เอาอ่ะ
หล่นตังหล่น
คนสวยลงเดินไหม เหมือนจะคนสวยจะง่วงอ่ะ
ใช่ใช่อะไร
ไม่เอาค่ะไม่เอา
หน้าอะไร
คนสวยจะลงเหรอคะ เอ๊ะ คนสวยจะไปไหน
นารานาราไม่สับลูก
คนสวยมานี่มา มาดูน้ำกัน
ข้าวเหนียวก่อนข้าวเหนียวได้
นาราระวังชนพี่เขานะลูก ทุเรียนค่ะ ทุเรียนค่ะ อยากกินเหรอ เธอกินทุเรียนไม่เป็น นารา นารา ไปหายายจ๋าก่อนเร็วลูก นารายายจ๋ามาแล้ว ไปหายายจ๋าก่อน ไม่เล่นตู้ไฟลูก คืออะไร เอาผสมก็ได้ค่ะ นารามันหนมไหม นาราเอากรอบๆไหมคะ นาราขนมครกไหม อะไรนะ อุ้มเหรอ หรือเอาอะไร อะไรนะคะ อบอบเป็นกบเหรอเธออ่ะ เนี่ยแม่อยู่นั่นแม่จะเอาอะไรบอกแม่มาสิ ไม่รื้อป้ายเขา เขาอุ้มไหม อุ้มนะ
เอาถุงเล็กไปถุงนึง เอาเล็กๆอ่ะ เอานิดเดียว ซื้อเข้าไป ถุงเท่าเล็กๆอ่ะ
เอาชุดเล็กนะ
เอาสีไหน
นาราสีอะไรลูก
ม่วงเขียวนะ
สีชมพูไหมหรือเอาสีม่วง อ่าเอาสีชมพู
ไม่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 ชมพู
อันนั้นใหญ่ไปลูก อันนี้นะ
ไม่โกรธนะเขาให้ว่า
เอาไปพี่เขาก่อนลูก เอาไปพี่เขาใส่ถุง
เฮ้แต่เล็ก สู้นะคะ
ตัวเล็ก ไปมาม่าไปละ ขอบคุณมาม่าด้วยค่ะ ชอบเหรอคะ อ่าเอาตังทอนลูก ไป ให้พ่อได้ไหม โอเค ไปไป ให้ป้าอุ้มไหมเนี่ยตกลง ให้อุ้มนะ มาอุ้ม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  แม่ไปไหนอ่ะ แม่กับยายไปไหนอ่ะ ข้างหน้าใช่แม่กับยายไหม เข็นรถเข็นอยู่นั่นใช่แม่ไหม โอเค
เสื้อได้แต่กางเกงอ่ะ
อะไรนะลูก
เออ
มาม่าดูซุดให้หนูหนูดูไหม นาราจะแกะกินแล้วเหรอแม่เขาแกะกินแล้วน่ะ
ไม่ ได้ใส่ชุดแล้วนะ เออ
นารากลับไปกินบ้านเถอะลูก กินตรงนี้เลอะเทอะ
มาเลยเธอนะลูกเดี๋ยวไปกินบ้านได้ไหม
เดี๋ยวกินที่รถได้ไหม
ไปกินในรถได้ไหม ตรงนี้เดี๋ยวหกแล้วเธอ
ไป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 สตาร์บัคไปไป
เพราะว่าเอา เอาได้
นาราจะไปเล่นของเล่นไหม สไลเดอร์ไหม เล่นสไลเดอร์ไหมนี่สไลเดอร์อันใหญ่เลยนะ อ่าแล้วที่แล้วสายไหมเธอไม่เอาเหรอ นาราสายไหมเธอเอาไปให้ยายสิ ทิ้งไว้นี่หายนะ เอาไปฝากยายไว้ก่อน ทิ้งเลยของกินเอาดู ไปทางนู้น ทางนี้ เดินเลยลูกเดินน้ำไปเลย ระวังนะลูก